สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบมาขอกับผู้ขาซินนท์วันหน้าคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ ผู้ขาเอา เอาเครื่องจักรพี่น้องเครื่องจักรมาหาหมอ อืม มันติดบ่ได้พี่น้องมัน ติดบ่ได้มันเร่งบ่ขึ้นพี่น้อง มาหาหมอเพิ่นเบิ่งว่าสิเป็นจังไดพี่น้อง มันเป็นน้ำอีหยังให้เพิ่นเบิ่งอาการพี่น้องให้เพิ่นซ่อมให้ ติดบ่ได้ใส่บ่ได้แล้วก็แล้วแหล้วพี่น้อง อืม ถาเบิ่งพี่น้องมันสิเป็นน้ำอีหยังถาเบิ่งน้ำเพิ่นพี่น้อง
อะไรไปเลยตัดออกบ่
เออ
หมดมือไปแล้วกันเลย
อ่าเบิ่งพี่น้อง กำลังมางพี่น้องเอ้ยมันเป็นน้ำยังเพิ่นมางเบิ่งซะก่อน เพิ่นเคยเฮ็ดพี่น้องบ่ยากดอก มันเป็นน้ำยังเพิ่นว่า มางออกพี่น้อง ไม่แต่ใส่ใส่แล้วสอมบ่เป็น ต้องหาสร้าง
หาแซง
หาแซงเพิ่น <laughs> แซงกับสร้างกันเดียวกันนั่นแหละพี่น้องก่อนเป็นสร้างก็ต้องเป็นแซงก่อน
ของไอ้นอกบ่
อืม ติดดังแคกๆคักๆพี่น้อง ดังแบบจากไอ้ยัง กล่ำกล่ำแบบคือมียังมาคัดมันพี่น้องให้เพิ่นเบิ่งให้ ที่ยังมาคัดมันพี่น้องเอ้ย แม่นเป็นมันแต่อ่ะเนาะ จากบ่ฮู้ดอกพี่น้องแต่ว่าให้ถามเพิ่นเบิ่งว่าอิหยังมันเป็นอิหยัง
จักจังวะ
เฮาดึงแล้วมันดังกล้ำกล้ำกล้ำมันบ่ติดพี่น้องมันผืดมันคือมีแนวมันรัดอิหยังมันดับปึ๊บ
แล้วเทศบ่
ดับปึ๊บโลด ดับปึ๊บดับปึ๊บ นี่ จักจั่นก็ห้องแล้วพี่น้อง ปีนะคนนี้จักจั่นห้องได้นี่ จักจั่นมีแต่ห้องหลายปีแล้ว
นี่ พื้นนี้
มันคือได้แนวขัดมันนั่นเด้ เวลาเขาติดแล้วแม่นอนคือมันขัดนะเด้ มันดับแม้มันจังดับปึ๊บลงโลจากมันจะติดอยู่แต่มันดับปึ๊บดับปึ๊บมั้ง
อืมอืม นี่ตัวนี้หอดมีแก้งนี่
โอ้ยสมพอซะเออ
ข้อเบงตัวนี้นี่
ขอเบงเป็นนะขอเบงเออนั่นแหละมันจะได้ดับปึ๊บมันหนักดับปึ๊บมันได้นะ
ตัวจังพืชแท้ หนักหนัก
มันหนีบดอ
เบิ่งเบิ่ง
เป็นสอบพี่น้องประเทศแล้วพี่น้องอาการมัน พอเบียงมันเพิ่นพี่น้องมันมันติดขัดกันมันนั้น มันจะเกิดอะไรมันบีบกันเพราะจังไดมันมันบ่มันบ่มอน
แตะบ่
มันอยากแตกมันอยากอันนั้นเลย มาอีเพิ่นว่า แต่สินชวน
จีได้ มาไงทีนี้
อืมกำลังมางพี่น้อง หลังมางเบิ่งคอเบียงอันนี้ติง ติดเบิ่งละมันแบบสะอื้นอึกๆลง มันดับปึบบาดเดลดคือได้แนวขัดนี่ บาดออกมาเบิ่งแล้วเห็นแล้วบาดในคอเบียงมันมีโยกมีมุนเลย อืม
ตามขนาด
คอเบียกมัน มันมีหยอก ปกติมันต้องหยอกอันนี้มันได้คือได้เพื่อมันมาทูมาบีบมัน
แต่บนที่เลย
รูบืนรูปืนมันแตะบ่ น้องเคยด่า มันจังใบอันพิษอันนั้นมันนะ เอออันนี้แกแนวห้าวนี่ก็ง่ายได้บ่เนี่ย เออเคยเห็ดพี่น้อง ขาไม่ได้ใส่อย่างเดียวบ่รู้จักดอกว่ามันเป็นอีหยังมันอีหยังอียา อืม สมมติสร้างพี่น้องเบิ่งได้พี่น้องได้วิธีสอมเลื่อยพี่น้องสอมเครื่อง
ที่มาก
อืมวิธีหมางพี่น้อง
อย่าว่าว่าวิธีซ้ำ
บัดเพิ่นประกอบจักสิได้ใดพี่น้องถามเบิ่ง ถามคนประกอบ ว่าสิได้ใด
สิตายหรือสิยังบ่
อืม จักจันกับห้องพี่น้อง จันกับห้องมันมวน เจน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 
โอ้ เกี่ยวกัน
พอจากใส่บ่ได้พี่น้องใส่นี่โอ้ยติดดับปึ๊บดับปึ๊บ ขาก็เลยว่ามันเป็นนี่ยังเฮ็ดพอฮู้ เครื่องยังบ่ได้เฮิงเลยซ้ำ มีปัญหาเลยพี่น้องเอ้ย ของบ่ดีเป็นจังซี่แหละ ถ้าของดีมันก็สิไข่แน่ ไว้ตัดไม้ในอื่นดอกพี่น้องตัดแต่พืชลงเตาใส่เฮานี่เองนี่แหละ พี่น้องคอนตีตัวสันพี่น้องเอ้ยมีหมดตัวสันตัวยาว อุปกรณ์เพิ่น มันแต้อ่ะน้องมันจังเป็นด้วยนะเนาะ คันมีแต้มันมีอันนั้นดอกค่อยว่า
แต่ว่ามันจะมีได้ไม่หลายดอกนี่เนี่ย เนาะ
เบิ่งคักๆอะไรมันเนาะมันจะได้ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเอ้ย อุปกรณ์มันทำงานพวกเองแอนแอนกันเลย โอ้ นี่อ๋อ เปิดในฮันเลยเห็นเนาะเปื้อนขนาดพี่น้องเปื้อนน้ำมันดำน้ำมันลีน เบิ้งพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เบิ้งเฮ็ดตามเลยพี่น้อง เครื่องไฟมีปัญหาเฮ็ดรถตอนนี้พี่น้อง หมุนออกรถพี่น้องไปเบิ้งน้ำเบิ้งเอาในนี่แหละเบิ้งในคลิปพี่น้องแล้วก็เบิ้งเฮ็ดเอาวิธีซ่อมพี่น้อง
ไม่รู้บ่
ขั้นตอนแต่ละอย่าง
ประกอบตัวให้ตัวมัน
ต้องเอาน็อตออกเสียก่อน ตอนแรกๆขาซ้ายไผ่นะ
ใช่ตัวนี้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
อืมเร่งไว้พี่น้องเพิ่นเร่งไว้อย่าลง ตัวนั้นเสร็จตัวนี้ตัวนี้เสร็จตัวนั้นเพิ่นนะ ที่ประกอบเขามันจึงบ่ลง ไปชำนาญเลยแหละพี่น้องบ่ยากหรอกคันเฮานั่นต้องได้เบิ่งเอาเพิ่นเพิ่นรู้จักหมดแล้ว ที่จื้อเอง ตัวนั้นออกตัวนี้เข้า อืม ไก่พี่น้องเอ้ย
ไก่
ไก่เพิ่นก็หลาย แต่โคบอยู่
เอาม่วงม่วง
อืม ม่วงก็หลายช่วงช่วงม่วงกำลังใหญ่กำลังกินส้ม
มาก็เอาดีวะ
อืม อ่าเข้ามามาเพิ่นก็แตกบึ้นได้เลยเด้
ขอบเรือบ่พอ
<laughs> มึงพี่น้อง มันเป็นปีละเด้ ซ่อมันสับแต่ได้เลยนี่เด้ เลยเครื่องเลยเครื่อง
มีลงบ่ลงเนาะ
เลยเครื่องพี่น้อง
คือกันอยู่
กำลังมาก
ลองรอบจากมาตัวนี้
ถาเบิ่งพี่น้องถาเบิ่งเพิ่นพาเครื่องอันนี้พี่น้อง
ปลาเครื่อง ปลาเครื่อง
ว่ามันสิเฮ็ดจังใดพี่น้องเอ้ย หาจังไดจังเบิ่ง
ไอ้ยา
ชิ้นส่วนพี่น้องเอ้ยออกแล้วพี่น้องออกแล้ว ถาเบิ่งพี่น้องเอ้ย สไตล์ใดพี่น้อง แบบใด
ตัวนี้ออกตัวนี้ออก
ว่าเสียออกจังใดพี่น้อง
ออกบ่วะ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสิเฮ็ดละบาดนี้ เพิ่นสิพาเครื่องอะไรเด้อพี่น้องบาดนี้
หันเข้าในนี้
พาเครื่องแล้ว
หันเข้าหันเข้าหันออก
พาเครื่องแล้วพี่น้อง เครื่องซี่ใหญ่ๆพี่น้องออกมาเลือกขอหล่อหนึงพี่น้องเอ้ย <laughs> เลือกขอหล่อหนึง สิหันตัวนั้นออกพี่น้อง
แต่บ่ว่าตัวนี้วะ
ก่อนตีเพิ่นก็สำหรับพิเศษพี่น้องดำสั้นๆได้ ถือไปมันจังสบายเวลาเขาปลาเขาเขาดง มันง่าย
โอเค
หันตัวนั้นเรามันสิทอดเอาได้บ่ รถตัวละ
ชี้จับจับดูนี่
ฮะ
ชี้คือครึ่งดูนี่ ชี้ทอดออกหมดแล้วนี่
ขึงนะนี่ขึงกันอยู่นะ
เออเจอซ้ำหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
มันมันมุนนำออกเลย อยู่บ่
ไม่อยู่ มันไม่ได้หมุนกลับด้านนะ
กลับนี่
มันไม่กลับด้านคือแบบว่าพันหลมบอหรือไปเลยนะอ่ะหลังมันนะ เอาหันเฮาคือหันอ้อ
กลับเลย กะหันเท่าเลยนี่
เออหันเฮาเป็นหันอ้อบ่
อืม หันอ่อนอย่างนี้เนาะ
อืม
หันเท่านี่
เออ มันกลับด้านบ่นี่ก็หันกลับด้านบ่
อืม
ตอกพี่น้องตอกพี่น้องตอกตอกพี่น้องเอ้ย
เอาออกนี่กระแจลุย
<laughs>
กระแจนี่แต่มันเยอะนั่นเนี่ยนะ แปลง แปลง
แปลงพี่น้องแปลงเพื่อซ่อม
แปลงกระแจปะ
ซ่อมกระแจบานนี่ อืม สากำลังซ่อมกระแจพี่น้อง มองนี้เด้อพี่น้องเด้อพยากซ่อมเครื่องซ่อมยังพี่น้อง ลงมาโหลดพี่น้อง
ไปอยากมา
อืม แต่เพิ่นยังบ่ได้ติดป้ายพี่น้อง นะมางแล้วพี่น้อง มางออกมางออกแต่ละชิ้นแต่ละส่วน อยากมางแล้วมันออกพี่น้อง
ออกไปมากมากมากบ่ออก
มางไปมางมาพี่น้องเอ้ย สิเอา มาเพิ่นออกสิเฮ็ดใจข้อเวียงเพิ่นพี่น้อง เออ มาออกแล้วพี่น้องมาออกแล้ว
ออกแล้วในทางนี้
มาออกมึงพี่น้องมันเป็นแบบใดพี่น้องบ้านนี้ มันเป็นระบบใดจังฝืดกระกระดอจนมันไหม้เนาะนะจนเป็นสีลุงมันไหม้นะมันร้อนนะ จนมันใหม่พี่น้อง โอ้ จนมันไหม้จนเป็นสีลุงสีเหลืองขึ้นมา อืม
โอ้ยไปบางนี้ก็ลืมเอาอันนี้ออกเนาะ ลืมคักอีหลี
อืม
แต่แต้มอยู่บ่วะ ไอ้อันยืมขีมปลาแหลมมาก่อนจังหน่อย
อืม